ซ้ำเจ้าของเขาบ่เจ้าของมั้ง มัน
ได้บ่พี่
บ่ถึง เอาเผา ขึ้นบ่ได้ดอก
เอาต้นนี้ไปไงเอาต้นนี้ก็ได้
ฮะเนี่ย เพิ่นบ่ได้ยินหรอกเจ้าปาก
บ่ปาก
นี่ ของมันสุก นี่ ขอบักหุ่งนี่เด้อเจ้าของก็ได้ บ่ได้ลักหรอกครับขออยู่ ไม่ดีซะละ
ขอบักหุ่งได้เด้อจ้า ขอบใจเด้อบักขอ
ห้อยห้อยมาลำบากแทนมาเลี้ยงลูก ลูกเท่านี้ไหมฮะ เป็นตาหนักอกแท้เอาปิดเอาดิ ปิดเลยฮะ
นี่แท้
นั่นล่ะมาก็เพิ่มปิดเอา นั่นบ่มันส่วนลวดดอกมากโลภเนี่ย อันนี้เน่าแล้วเนี่ย
ให้ปลา
ไอ้ที่ มันจะปลามันบ่ล่ะ
โอ้โห
นี่
ฮอดบ่เพื่อน
ฮะ ซุปเป็นซ่อนๆนี่ไง
โอ้
อันนี้เอาไปปลาฟัง
นั่นได้อยู่
เอาอีกคน ฮะ นั่นดีกว่า
นี่ก็เอามานี่
ฮะ เจ้าบ่มักดิบไปตำบ่
เอามาเพิ่มก็ได้
ฮะ
เอาแบบเพิ่มๆเลยจ้ะ
มันบ่แซ่บ กินซะ โอ้
เพิ่นบอกเจ้าของเพิ่นบอกว่า
ฮะ เจ้าปาก เจ้าปาก ซ้ำเจ้าของมันบ่เห็นไหม ขออยู่เด้ล่ะ บ่แม่นลักเด้ล่ะ ขออยู่ แต่เพิ่นบ่อยู่
เฮาก็บ่ได้เอาหน่วยนะ
เอ้า โอ้ย หมออย่าเว้าว่ะ
ก็ได้ต้องหลบหน่อยนึง ขอเพิ่นก่อน
คือเขาเอิ้นว่าขอปาก ขอปากขอคำ บ่แม่นลักมันเถาะ เออ ขอคำเว้าคำจาไหม
จ้ะ
หน้าพญโมดหน้าพญโมดหน้าไม่ใช่ด่วนหน้า ระวังเด้อ หูจักโอ้มีทางออกป่ะล่ะ พุ่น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 
เห็นแล้วเห็นรถแล้ว
การหาอยู่หากินพี่น้อง
มีทางเดียวดิไง
ทางเดียวตัวจะเฮา ไปเอาของเพิ่นไปเนาะ หอดหนทางเร็ว นี่ ตำบักหุ่งเฮิม
เป็นลักรอบสอง
ลักรอบสองฮะ
ไม่อยากได้บักหุ่งไปตำ
มันบ่แม่นลัก เมื่อกี้ขออยู่
ขออยู่
เออเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆก็ยังว่าขอบักหุ่งนี่เด้อ
โอ้
บ่แม่นลักดอกก็ยังว่านี่
ได้ลากเนาะมาขออยู่เนาะ สบายใจแล้วได้ขอแล้วล่ะ
คันเฮาขอแล้วแล้วก็เพิ่นบ่อยู่เฮาก็เอามาเลยนะ
โอ้จังซั่นเนาะ บ่ผิดดอกเนาะ
บ่ผิด บ่ได้เอิ้นว่าลักเด้อ
จ้ะ
เอ้า
ก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้น
พี่น้องเบิ่งอยู่นี่เด้อบ่แม่นผมบ่ลักบักหุ่งเลย
หนูก็บ่ได้ลัก
ขอแล้ว
หนูก็ขอแล้ว
แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่
เพิ่นบ่อยู่
เฮาก็ปิดเอาเลย
หนูก็บิดเอาเลยกับพี่ใหญ่
ขึ้นรถมา พอแล้ว